วันนี้ดาวพามาทำหมูสวรรค์สูตรคีโตค่ะ สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ให้ความหวานโดยใช้ไซรัปหล่อฮังก้วยค่ะ
ใช้เนื้อหมูนะคะ ส่วนสะโพกก็ได้ ส่วนหัวไหล่ก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
หั่นหนาประมาณครึ่งเซนหรือว่าสักเซนหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบหนามากหนาน้อยนะคะ พอเอาไปตากแดดมันก็จะบางลงไปอีกสักหน่อยนะคะ หมูหนึ่งกิโลดาวใส่น้ำปลานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ความเค็มก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็ไซรัปหล่อฮั่งก้วยเราก็ใส่ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆชอบหวานใส่มากนะคะ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยค่ะ อันนี้ปรุงรสตามชอบเลย เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็นวดไปนะคะ ให้ ตัวของน้ำปลากับหล่อฮังก้วยเข้าเนื้อดี จากนั้นก็จะใส่เป็น ลูกผักชีคั่วนะคะ แล้วก็เอามาตำค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ คือเราชอบเอ่อกลิ่น ของลูกผักชีก็เลยใส่เข้าไปเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเม็ดยี่หร่า อันนี้ก็ใส่ไปมันก็จะช่วยให้หอมยิ่งขึ้นนะคะ นี่เราใส่ไปเยอะมากเลย เพราะว่าชอบกลิ่นเป็นพิเศษเลยค่ะ พอเราคลุกเคล้านะคะ ให้นวดให้มันเข้ากันดีแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปสักนิดหน่อยนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆ จากนั้นนะคะเราก็คลุม นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ หนึ่งคืน ตอนเช้ามานะคะ เราก็เอามา อบค่ะ หรือเอาไปตากแดดสักหนึ่งแดดนะคะ พอดีบ้านเราไม่มีแดดเราก็เลยใช้อบค่ะ ไฟก็ประมาณสัก ร้อยองศานะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ ใช้เวลาประมาณครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะ มากลับด้าน จากนั้นนะคะก็อบอีกสักครึ่งชั่วโมง เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะคะว่ามันแห้งดีหรือยังนะคะตอนแรกนะคะเราก็เอามาทอดด้วยน้ำมันนะคะ
ตอน
มันก็อร่อยดีอยู่นะคะ ดูนะคะว่าเห็นไหมคะ เม็ดผักชีเคลือบอย่างแน่นเลย พอตอนหลังเราลองเอาไปอบค่ะ อบด้วยหม้ออบลมร้อน ปรากฏว่ามันดีมากกว่าตอนทอดอีกค่ะ มันไม่อมน้ำมันแล้วน้ำมันของตัวหมูมันออกมาด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ